กุนมัดศีลมัดตาน ก็ว่าคนธรรมะธัมโม กับการเฮ็ดบุญเฮ็ดตาน แล้วได้บุญปอกขึ้นมาไว้นั่น สูเจ้าตั้งหลายมใครได้กา สวัสดีสบายดี อยู่ดีไว้กาพี่น้องตั้งหลาย สู้เจ้าพี่น้องตั้งหลายจื้อก็ เตือที่แล้วตัวข่อยได้ว่าไว้ว่า พี่น้องตั้งหลายมีตั้งไหนวิธีไหน ที่เฮาเฮ็ดแล้วได้บุญปอกขึ้นมาไวๆนั่น พี่น้องยังจื้ออยู่ว่า มีบางคนก็แต้มมาเนาะ ไว้ตั้งลุ่มวิดีโออันเก่าไว้ว่าตกมนหกเนาะ และบางคนก็ไว้ว่าบุญและความดี อยู่ที่ใจเฮา แล้วก็ตัวข่อยก็เชื่อว่ามีแถมหลายคนอยู่ มีคำตอบอยู่ในใจแต่ว่าไม่ได้เขียนไว้ไม่ได้แต้มไม่ได้ส่งมาบอกฮือเฮามันก็มีคำตอบอยู่ในจิตในใจของพี่น้องอยู่ ในวันนี้ตัวข่อยมีคำตอบฮือกับพี่น้อง อยู่ในธรรมปื้มปั๊บพระเจ้าสร้างโลกในธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบหกว่าไว้ว่า ย้อนว่าพระเจ้าฮักมนุษย์สาโลกพระเจ้าก็เลยส่งลูกใจคนเดียวของพระเจ้า มาเกิดเป็นกุน ไผที่เจือวางใจ เอาใจวางในลูกใจ ของพระเจ้าตนนั้นจะบ่ชิบหายตกโมนาหก แต่ว่าจะมีชีวิตนิรันดร์ตละหรือว่าชีวิตที่บ่ตาย ลูกใจคนเดียวของพระเจ้าก็คือองค์เจ้าเยซูไผที่เอาใจนับถือพระเจ้าเยซูก็บ่ชิบหายแต่จะมีชีวิตนิรันดร์อันตลอดไป อันนี้ไม่ได้แปลว่าเฮาจะไม่ตาย หลังจากที่เนื้อตัวกายยางของเฮาตายไปคนเฮาก็จะเหลือแต่ขวัญและก็วิญญาณเนาะขวัญวิญญาณอันนั้นแหละจะอยู่ตลอดไปจะอยู่ในเมืองสวรรค์นิพพานเนาะ สุเจ้าพี่น้องทั้งหลายการที่เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดตานแล้วได้บุญปอกขึ้นมาไว้ อันที่ตัวข่อยว่านี่ แม่นว่าการที่เฮาเจือและนับถือองค์เจ้าเยซู ถ้าเฮาเจือองค์เจ้าเยซูยามไหนเฮาก็อีได้บุญในยามนั้นเลยเนอะพี่น้องสู่เจ้า การที่เฮาเฮ็ดบุญแล้วได้บุญปอกขึ้นมาไว้นั่นมันบ่ใจว่า เฮาจะเอาอันนี้มาเฮ็ดบุญเฮาจะเอาอันนั้นมาเฮ็ดบุญมันบ่ใจเนอะพี่น้องทั้งหลาย การที่เฮาอีได้บุญมานั้นเป็นความฮักของพระเจ้าที่ปันฮื้อเฮา เป็นความป่นที่พระเจ้าฮื้อเฮาโดยการปันองค์พระเจ้าเยซูฮื้อเฮา องค์เจ้าเยซูก็คือเจ้าตนบุญ ที่พระเจ้าส่งมาฮื้อเฮาทุกกุน แล้วก็ได้ยอมตาย ที่บนไม้วางมือ เพื่อบาปกรรมของเฮา และในวันที่สามองค์เจ้าเยซูก็ได้มีชีวิตปอกขึ้นมา อันนี้แหละองค์เจ้าเยซูเป็นผู้ช่วยของเฮาทุกคน ถ้าสู้เจ้าเอาองค์พระเจ้าเยซูเข้ามาในจิตในใจ เชื่อนับถือในใจว่าองค์เจ้าเยซูเป็นพระเจ้ามาช่วยพ้นพี่น้องตั้งหลาย และฮับด้วยปากของพี่น้องตั้งหลาย ถ้าพี่น้องตั้งหลายเฮ็ดแบบนี้และเชื่อถือแบบนี้ พี่น้องก็จะได้พ้นโมนาหกพ้นผี พ้นบาปเวรกรรม และจะได้เป็นลูกของพระเจ้า บุญที่จะช่วยพ้นโมนาหก พ้นบาปกรรมเวรกรรม พี่น้องต้องรอจากนาคแล้วเน้อ ถ้าพี่น้องตั้งหลายเชื่อวางใจ องค์เจ้าเยซูพี่น้องตั้งหลายก็จะได้บุญทันที แม่นว่าเชื่อพระเจ้าเยซูแล้วค่อยได้บุญ มื้ออื่น เดือนหน้าหรือว่าปีหน้าแม่นเน้อพี่น้อง ถ้าเฮาเชื่อองค์พระเจ้าเยซูเดี๋ยวนี้เฮาก็ได้บุญทั้งทีมเดี๋ยวนี้เน้อพี่น้อง ถ้าสู้เจ้าเชื่อยามไหน ก็ได้บุญยามนั้นเลย พี่น้องที่ฮักถ้าวันนี้พี่น้องได้ฮู้ความแต่แล้วพี่น้องบ่ต้องท่าขอให้พี่น้องเข้าใจเข้ามา ฮับเอาองค์พระเจ้าเยซูเป็นพระเจ้าของพี่น้องตั้งหลายเน้อ